รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
สวัสดีครับวันนี้รายการสวัสดีครับนะครับ เราเดินทางกันมาที่จังหวัดชลบุรี มีแคมปิ้งแล้วก็มีเอ่อเซิร์ฟสเก็ต
ใช่ครับ
ครับอ่ะดูวิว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 
ดูวิวเลยครับ ติดเขาเลยครับ
ครับผม โอ้โห
แล้วก็ลงชื่อตัวเองลงไป
ครับผม
เลยมีความเป็นม่อนต๊อบขึ้นมา
ก็
ก็แปลกใหม่จากที่นี่เลยในชลบุรีไม่คิดว่าจะเป็นม่อนต๊อบเนี่ยฮะ ผมผมจะเป็นชอบทานกาแฟคั่วกลาง
ครับ
ซะส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเอ่อ แล้วก็ชอบชงอเมริกาโน่กินเออที่นี่อยู่อำเภอเมืองนะฮะ
อำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองชลบุรี
โอ้โห
เข้มเลยครับ
ใช่ไหมครับ ดีไหมครับ
ดีเลยครับเป็นเหมือนช่องลมเล็กๆซะมากกว่าครับเพราะว่าของเราเป็นจะเป็นเนี่ยฮะ
โอ้รอบๆช่องลมใช่ครับ อืม ครับ
ทางที่เขามันจะเป็นทางลมมาพอดีเลยเป็นมองโกครับ
มองโก
มันเป็นเต็นท์มองโกคล้ายๆกับเหมือนอินเดียแดงสมัยก่อนฮะ
ครับ ครับผมอ่าอ่าเป็นกระโจมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าครับผม
ที่มันเป็นทรงสูงใช่ฮะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่อยากได้
ใช่ใช่
feel แคมป์แต่ไม่อยากเตรียมอะไรมาเลยก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะ
ครับผม ครับ
เออใช่พี่
ใช่ป่ะ
ใช่รู้สึก
ว้าวพี่ครั้งแรกพี่ก็ว้าวครับ
รู้รู้สึกว่า มันนุ่มนุ่มขึ้น
ถูกต้องถูกต้อง และนี่คืออาณาจักรของเขานะครับ สวยงามมากครับ แล้วก็นัดกับน้องเขาไว้แล้วไปทำความรู้จักกับน้องเขา อยู่ตรงนู้นนะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ สวัสดีครับคุณต๊อบ
สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ ได้ได้แนะนำหน่อยครับ นี่คือน้องต๊อบต๊อบช่วยแนะนำตัวเองให้คนดูรู้จักหน่อยครับ
<laughs> สวัสดีครับผมพีรพงษ์หานตานะครับชื่อเล่นชื่อต๊อบ
ที่บอกว่าอยู่ชลบุรีแต่ใช้คำว่าม่อนต๊อบ
ใช่ครับผม
อ่ามันมีอะไรน่าสนใจ
ก็เพราะว่าม่อนภาษาเหนือแปลว่าเทือกเขาฮะ
เทือกเขาใช่ครับผม
ใช่แล้วดูวิวครับ
อ่าดูวิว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 
ดูวิวเลยครับ ติดเขาเลยครับ
ครับผม โอ้โห
แล้วก็ลงชื่อตัวเองลงไป
ครับผม
เลยมีความเป็นม่อนต๊อบขึ้นมา
ก็
ก็แปลกใหม่จากที่นี่เลยในชลบุรีไม่คิดว่าจะเป็นม่อนต๊อบเนี่ยฮะ
หมายถึงว่าตัวเองก็ไม่คิดด้วย
ไม่คิดเหมือนกันนะ
<laughs> ทั้งเป็นคนหลงไหลทางเหนืออยู่
<laughs> ใช่ใช่
เลยชอบคำว่าม่อน
ใช่ฮะ
ฮะ พูดถึงม่อนต๊อบหน่อยมันมันมัน ก่อเกิดด้วยด้วยด้วยสิ่งใดก่อนถึงมาเป็นม่อนต๊อบ
อืม ไลฟ์สไตล์ของตัวเองครับ
อืมครับ
เป็นคนชอบ camping
อ๋อ
แล้วก็สเก็ตบอร์ดเซิร์ฟสเก็ตเล่นเหมือนกันเราก็เลยเอาสองสิ่งนี้ที่เราชอบเอามาอยู่ในที่เดียวเลย
ครับผม อ๋อ ครับผม ครับ ดูจากข้างหลังเป็นเซิร์ฟสเก็ตน่าจะรักเซิร์ฟสเก็ตมากกว่าเพราะพื้นที่กว้างกว่า
อ๋อ
แคมปิ้ง <laughs> อันนี้พี่เดาอันนี้พี่เดา
ก็อยากให้มันอยากให้มันอลังการครบครัน
อ๋อ ครับผม
ใช่ครับให้มันแบบว่า
อืม
ดูกว้างขวาง
ครับผม
ใช่คนมาต้องร้อง
ครับ
สุดยอดครับ
มี camping แล้วก็มีเอ่อเซิร์ฟสเก็ต
ใช่ครับ
ครับพูดถึงตรงตรงเซิร์ฟสเก็ตแล้วก็
แล้ว
camping ให้ฟังหน่อยมัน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 มี character หรือว่ามี มีความสวยงามมันยังไงบ้างครับ
คือ อ่าพูดถึงลานเซิร์ฟสเก็ตก่อนนะครับคือเป็นลานข้างหน้าคือถ้าใครเข้ามาก็คือจะเห็นลานเซิร์ฟสเก็ตก่อนเลยอันดับแรก
ครับผมครับ ครับผม ครับ
ก็ มันจะได้เป็นอารมณ์แบบว่า feel เซิร์ฟสเก็ตในหุบเขา ใช่ครับแล้วก็ มี จุดเล่นหลากหลายแต่ละโซนที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้
ครับผม
ไฮไลท์ของของเซิร์ฟสเก็ตที่นี่คือจะเป็นใน bowl
อ่าฮะ
ด้วยความสูงที่สองเมตร
ครับผม
สไตล์อเมริกาเลยครับ
อันนี้มาตรฐานอเมริกาเลยโบสองเมตร
อาอาจจะเตี้ยกว่าอเมริกาครับแต่
อันนี้ก็โอเคนิดหน่อยหน่อย
รับรองว่ามันครับแน่นอน
ครับครับส่วนส่วนส่วน trail route เป็นไงบ้างครับความระยะทาง
ส่วนระยะทางนะครับปั๊มสนามปั๊มแถบโดยรอบมันจะเป็นสองเมตรเอ่อสองร้อยห้าสิบเมตรครับ
สองร้อยห้าสิบเมตรต่อรอบครับผม
ใช่ ใช่ต่อรอบเลย
ก็มีมีหลากหลายกันไปมีโค้งมี curve มีมีลูกระนาดมีอะไรกันไป
ใช่ครับแล้วก็ส่วน เอ่อมือใหม่สำหรับมือใหม่เป็นลาน
ครับผมอ่าก็เป็นลานโอ้ก็
เป็นลานพื้นตรงตรงกลาง
เยี่ยมมากใช่
กว้างๆเลยไม่ต้องแบบไม่ต้องกลัวไปขวางทางใครยังไง
ครับผม เอาคร่าวๆกันก่อนคร่าวๆอ่ะ ในส่วนของแคมปิ้ง
ส่วนของแคมปิ้งก็คือ
ครับ
เนื้อที่เรา สามารถรองรับ
ครับผม
ได้สองร้อยคน
สองร้อยคน
ใช่แล้วก็ห้องน้ำกว้างขวาง
ใช่
สะอาด
ครับผม
ครับผม
อร่อยเอ้ยยังยัง
แล้วก็
<laughs> รอ
<laughs> แล้วก็สนามสนามหญ้าเรา confirm ว่าที่นี่นุ่ม
ครับครับผม ครับ ก็มีโดมด้วยมีบ้านพักเป็นหลังด้วยเป็นเป็นแกรมด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่อันนี้คร่าวๆคร่าวๆที่ทำความรู้จักกันส่วนรายละเอียดอื่นๆก็จะมีร้านกาแฟอันนี้ให้รับรู้รับทราบกับกาแฟขนมก็จะมีรับประทาน
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ครับที่จอดรถที่อะไร พูดถึงตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าแลนด์มาร์คที่ชัดเจนที่ที่ที่ตอบพอจะอธิบายได้มันคืออะไรตรงไหนของชลบุรีครับ
เออที่นี่อยู่อำเภอเมืองนะฮะ
อำเภอเมืองครับผม
อำเภอเมืองชลบุรี
โอ้โห
ใช่แล้วก็เอ่อ ตำบลหนองลี
หนองเร
ใช่หนองลีก็ เหมือนเป็นที่แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของคนชลบุรีที่อยู่ใกล้เขา
ครับผม อืม ครับผม
อยู่ใกล้ในเมือง
ใกล้มากใกล้มากโอ้แบบ
เดินทางแค่สิบนาทีจากในเมืองมาหนองลี
ไฟ ครับผม ครับผม ครับ
ที่นี่ก็จะ ดังเรื่องเอ่อ วัดป่า
วัดป่าครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันครับ
ครับ
เขาเป็นทั้งวัดด้วยแล้วก็เป็นทั้งอ่างเก็บน้ำที่
ครับผม ครับผม
สามารถให้คนเข้าไปให้อาหารปลาได้ด้วยครับ
อ่าอ่าเพราะถ้าพูดถึงหนองรีก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเอ่อเอ่อใหม่ของชลบุรีที่น่าสนใจเดี๋ยวเราค่อยไปขยายไปคุยกัน
ใช่ครับผมใช่ครับ ได้เลยครับผม
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเรา ปั๊บชอบดื่มกาแฟไหม
ชอบครับ
ชอบแค่ไหน
ดื่มทุกวันครับทุกเช้าเลย
ทุกวันเหรอวันละกี่แก้ว
ก็จะสองแก้วครับเช้าบ่าย
อ่าโอเคเริ่มน่าสนใจละเดี๋ยว
ใช่
พี่จะชวนต๊อบดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่งนะเดี๋ยวเรานั่งดื่มกาแฟคุยกันนะเดี๋ยวเบรกหน้าครับเดี๋ยวเราไปดื่มกาแฟ
ยินดีเลยครับพี่ ยินดีเลยครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ก็เข้าสู่บรรยากาศแคมปิ้งกันใช่โอ้โหกว้างขวางใหญ่โตมากสองร้อย
ครับผม ใช่
สองร้อยคน
สองร้อยคนครับรองรับได้สองร้อยคนหรือประมาณราวๆหนึ่งร้อยเต็นท์ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับไม่ต้องกลัวแออัดเลยกว้างขวางครับ
ครับอืมก็อย่างที่ชวนกันไว้เบรกที่แล้วเรามาดื่มกาแฟกันเป็นคนดื่มกาแฟเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
แล้วก็รักชอบในแคมปิ้งเหมือนกันวันนี้เราจะมาใช้เวลาไม่เยอะแต่ได้กาแฟที่ ที่พอจะทำความรู้จักกันได้
ได้ครับพี่
นะโอเคระหว่างนี้ต๊อบต้มน้ำเลยเนาะ
ครับผม
นี่ก็มีกาแฟมาวันนี้ก็ง่ายๆนะฮะจริงๆที่นี่ก็มีกาแฟแต่ขอขอแบบแนะนำตัวกาแฟตัวนี้อะไรเงี้ยเพิ่งพี่ไปเดินเดินทางไปไหนก็มักจะจะเนี่ยนำนำนำติดตัวไปด้วยแล้วก็ชวนกันดื่มชวนกันอะไรง่ายๆง่ายๆง่ายๆใช่ใช่อ่าพูดถึงกาแฟหน่อยแล้วเป็นคนชอบกาแฟขนาดไหนครับ
ครับผม ผมผมจะเป็นชอบทานกาแฟคั่วกลาง
ครับ
ซะส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเอ่อ แล้วก็ชอบชงอเมริกาโน่กิน
อ่าฮะ
ใช่ใช่ครับ
ของพี่เป็นเข้ม อ่า อ่าเอสเปรสโซ่
อ่าโอ้เข้มไปพี่
อ่าจะจะแบบชอบอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยสตาร์ทวันนี่ต้องต้องต้องอย่างนั้น
<laughs> ครับผม
อันนี้เป็นเครื่อง automatic ก็ไม่เป็นไรอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะผมผมขออนุญาตใช่ใช่ครับแล้วก็ระหว่างคุยเราก็ต้มน้ำเดี๋ยวน้ำเดือดเราก็แค่เป็นการ
อ่า
drip ง่ายๆ
ได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวนี้
ของเล่นใหม่เลยครับอันนี้
ใช่เป็น <laughs> จริงๆจริงๆเป็นเรื่องหลากหลายนะเดี๋ยวนี้ slow bar เยอะแยะมากมาย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ก็ไปทางเอ่อเอสเปรสโซ่ robot ซะส่วนใหญ่
อ๋อ robot ใช่ไหมครับ
ใช่ส่วน drip drip ลองกินแล้วมันรู้รู้สึกมันเบาไป
เบาไป
ใช่แต่รสชาติของ
ใช่
drip มันจะมันมันจะมันจะชูรสชาติได้ดีกว่านะใช่ฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่วันนี้เรามาบรรยากาศที่แบบโอ้โหทั้งลมทั้งลมทั้งบรรยากาศจริงมากแล้วแบบว่า
ใช่
อย่างเงี้ยนะแคมป์มันก็จะมีมีสภาพอากาศที่ที่ที่หลากหลายกันไป
<chuckles> ลมเย็นครับลมเย็นที่นี่
ใช่ ใช่ใช่ใช่พูดถึงกาแฟรู้จักกาแฟตั้งแต่เมื่อไหร่ครับโดยโดยชีวิตของโดยโดยโดยชีวิตของต๊อบนะฮะ
ตอนเรียนมหาลัยครับ
มหาลัย
ตอนเรียนมหาลัยก็ เหมือนกับว่าก่อนไปเรียน
ครับ
เห็นเพื่อนชอบ สั่งกาแฟกิน
อืม
เราก็กินไม่เป็นหรอกฮะก็เลยเริ่มจากพวกลาเต้ใส่นมลาเต้เย็นอะไรเงี้ยฮะ
ครับผม ครับผม อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็เลยกินมาเรื่อยก่อนเรียนมาเรื่อยก็เลยติดเลยคราวนี้
ครับผม ติดเลย
เปลี่ยนจากเปลี่ยนจากลาเต้ก็เลยเป็นอเมอเมริกาโน่กาแฟดำเลย
ลาเต้ ก็ตัดเรื่องเรื่องปัญหาเรื่องนมแสดงว่าก็ก็ดื่มมาหลายปีแล้ว ลักษณะการการดื่ม
ใช่ใช่ครับประมาณนักประมาณนักแปดปีแล้วครับ
แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ดื่มกาแฟแล้วเป็นไงบ้างครับ
ง่วงเลยครับ
ง่วงเลยนะ
<chuckles> เอ่อตื่นไม่เต็มตา
อืม
ใช่
ใช่ เพื่อนๆนะครับสังคมการดื่มกาแฟเราเป็นไงบ้างส่วนตัว
เพื่อนๆก็ก็ดื่มกันครับเพื่อนรอบรอบรอบตัวก็คือเขาก็ดื่มกาแฟกันส่วนใหญ่ใช่
ครับผม ครับ ครับ
ก็เลยบางครั้งก็เลยชวนมามาลองชิมกาแฟตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่ที่ที่เราใช่ใช่
อาอามา test มาอะไรกันมาสนุกกันมาจอยเรื่องกาแฟกัน
ใช่
ใช่ๆรู้สึกไงกับกับกับคนดื่มกาแฟด้วยกัน
อืมมันเหมือน อัปเดต
ครับ
มากกว่าอัปเดตว่าเฮ้ยลองเมล็ดตัวนี้สิ
ครับผม
เออบางคนเขาก็ถือกาแฟมาด้วยเมล็ดกาแฟมาด้วยเอ้ยลองอยากให้ลองตัวนี้เพราะว่าเขากินแล้วได้รสชาติแบบอยากอยากเออ
ครับ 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 อืม เหมือนเหมือนเหมือนแนะนำกันอาเราเจออะไรดีๆเราก็แนะนำเหมือนเนี่ยเฮ้ยปั๊บอย่างงี้มาโอเคน่ะๆแล้วก็เราก็จะได้ได้กาแฟบดง่ายๆเป็นอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ครับมาคุยใช่ใช่ อา อืม
เนี่ยนะครับเห็นไหมอาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
อ๋อโอเค
เนี่ยนะเป็นเครื่องเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ นะครับตัวนี้ปุ๊บพอพอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็พักเอาไว้เราก็ได้ตัวนี้ครับน้ำร้อนน้ำน่าจะเดือดแล้วครับมาโอเค
เดือดแล้วครับ
แล้วต่อไปก็ก็เป็นเรื่องอ่ะ เราก็ดริปเบาๆสบายๆเชิญเลยครับพี่ต๊อบแบบไม่ต้องมีสูตรอะไรเยอะแยะนะแค่น้ำร้อนดีๆกับกาแฟดีๆผ่านแล้วก็เดี๋ยวเราก็ได้กาแฟใช่ใช่วันนี้เดินทางมาด้วยกันต้องขอขอบคุณเอ่อ
ได้ครับผม ขออนุญาตนะครับ ใช่
โรงกาแฟคั่วละมุนนะครับเพื่อนกันก็เป็นแบรนด์ branding กาแฟ สบายๆแล้วก็เดินทางไปด้วยกันมีทั้งแบบเออเป็นเมล็ดเป็นสารกาแฟคั่วกลางอ่อนวันนี้เราเล่นเอ่อเข้ม
คั่วเข้มครับผม
คั่วเข้มแล้วก็เป็นประเภท drip ก็มีนะครับ โรงกาแฟคั่วละมุนนะครับนี่แหละ เดี๋ยวเรานะกินกินกินเห็นนะเริ่มดีละเริ่มดีละ
อืม
ใช่ใช่ครับ
สะดวกสบายนะครับอันเนี้ย
แล้วก็ ดีมาก
ใช่
แล้วก็มันจะมีอย่างเงี้ยฮะไว้ไว้เก็บ เมล็ดกาแฟ
เพราะปกติผมจะเห็นเป็นฟิลเตอร์กระดาษอะไรเงี้ยฮะใช่ใช่
เนี่ย ใช่ใช่ใช่นี่ก็ ก็ประมาณ ให้เราสะดวกสบายมากขึ้นแล้วก็ตัวตัวเขาเรียกอะไรนะตัวบดนะครับมันก็สามารถปรับได้ด้วย ปรับขนาดความละเอียดให้เราได้ด้วย
อ่าโอเค
ใช่แล้วก็เป็นมอเตอร์พี่ชาร์จครั้งหนึ่งพี่เดินทางประมาณ สามสี่ จังหวัดยังไม่หมดเลย
<chuckles>
อันนี้ดื่มทุกวันนะครับไม่ยากครับแบตหมดก็เสียบชาร์จ ยู เอส บี เดี๋ยวก็ หาเราใช่ใช่ใช่แล้ววันนี้เราก็มีโอกาสมาดื่มกาแฟกันก็ต้องขอบคุณด้วยวันนี้แคมป์วันแคมป์วันโซเอาดอร์ นะครับทางทางทาง center เลยสำนักงานใหญ่ที่ร่วมเดินทางมาขอบคุณอุปกรณ์แล้วก็ Sun and Star นะครับแล้วก็ทางเพจ
ครับ อืม
วินตังเอาดอร์นะครับที่อุปกรณ์ก็รวมๆนะครับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยให้เราได้สร้างบรรยากาศมาเยือนม่อนต๊อบ
ครับ อ่า
ได้ได้โอเคเราพอได้กาแฟแล้ววันนี้พี่มีตัวนี้ มันเอ่อต๊อบบอกว่าไม่เคยลอง ใช่
ใช่
เป็นวิธีการแค่เอากาแฟผ่านแล้วผ่านอากาศเราจะได้กาแฟอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวลองดู
ได้ครับพี่
นะอ่างั้นงั้นงั้นพี่ขอแบบอ่ะ อ่าต๊อบลองลองชิมกาแฟตัวนี้ด้วยนะลองชิมอ่ะแก้วมาเราแบ่งกันก่อนนะ นิดนิดอ่ะอันนี้ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน
ขออนุญาต ขออนุญาตนะครับ
ในในลิ้นนี้เลยครับแบ่งกันก่อน อ่าชิมว่า texture นิดนิดนึงก็ได้ครับอ่าอันนี้ให้พี่ด้วยอ่ะ อันนี้แบบยังไม่ผ่านนะโอเคพออ่าแล้วเดี๋ยวเรา drip กันต่อ อ่าอ่าเชิญเลยครับอันนี้ยังไม่ผ่านเรา drip กันปุ๊บได้ใช่ก็เป็นบรรยากาศคนรักชอบกาแฟเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะ วันหนึ่งก็หนึ่งแก้วเป็นอย่างต่ำ
ใช่ครับ
<laughs> ได้ได้แล้วก็กับบรรยากาศอย่างนี้ก็ลองมาใช้ชีวิตกันดูนะครับนะครับกับสวัสดีครับแล้วก็ได้กางเต็นท์ดื่มกาแฟอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตดื่มกาแฟไปด้วยกันลองชิมก่อนพี่ว่า
<chuckles>
texture ตรงเนี้ยเราจะได้รู้ว่า texture ที่มันยังไม่ผ่านในตัวกรอง อืมนะฮะ
เข้มเลยครับ
ใช่ไหมครับดีไหมครับ
ดีเลยครับ
ดีนะดีนะแต่ผมว่าเนี่ยมันก็วันที่เราสตาร์ทกาแฟขึ้นมาใหม่เนี่ยหนึ่งวันเนี่ย
อืม
เดี๋ยวจะลองผ่านเครื่องตัวนี้ดู ใช่ ปกติเป็นคน ชอบดื่มกาแฟแล้วก็มีร้านกาแฟ
ใช่ครับ
จะเลือกสรรกาแฟไงครับที่มามา
ก็ผมหาโรงคั่วครับ ก็คือแถวแถว ชลบุรี
ครับผม
ก็ลองหาดูว่ามีโรงคั่วที่ไหนบ้างชลบุรีมีหลายที่นะฮะโรงคั่ว
ครับผมอ่า
ซึ่ง
ผมนี่ไม่ทราบมาก่อนเลยจะพอเป็นความรู้ใหม่ครับ
มีเยอะเลยครับ มีเยอะเลยครับ
ครับ
แล้วผมก็ไปเจอกับรุ่นพี่คนหนึ่งเขาก็เลยลองมาให้ชิม
ครับ ครับ
แล้วผมรู้สึกว่า เออ เป็นเมล็ดที่ที่ เหมือนที่เราชอบด้วย
อืมถูกใจเราถูกใจเราเราก็จะเริ่มอะไรที่ที่เริ่มจากเราครับผม
รสชาติ ทุกอย่างโอเคเลย ใช่ใช่ใช่ครับก็เลย เอ้ยเอาเอาเมล็ดกาแฟตัวนี้แหละ
ครับ
เอามาอยู่ที่ร้านเรา
ครับ
ใช่ก็คือให้เขาคั่วแล้วก็
ครับ
เราก็รับมา
อืมแล้วก็สร้างเป็น character ในส่วนที่เราชอบคิดเมนูต่างๆอันนั้นเดี๋ยวเราเราค่อยไล่เรียงกันรายละเอียดได้อ่ะแล้วเรามาลองอีก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
step หนึ่งอันนี้อันนี้แบบโอ้โหเหมือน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 เป็นผู้รู้มากแต่จริงๆไม่เลยนะตอนแบบพี่นี่แบบ
<laughs>
แต่แต่ลองดูอ่ะ อ่ะแต่เขาว่าอย่างนี้นะอ่ะให้ได้ลองดูอันนี้เรากำลังลองวิธีอีกวิธีนะ
ครับผม
คือพี่ก็ได้ลองครั้งสองครั้งแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออมันก็มีความละมุน นี่แค่ผ่านอย่างเงี้ยฮะได้ได้ ได้เดี๋ยวของพี่ลองด้วย นี่พี่พี่ขอพักไว้ก่อน
มาไหมครับ
อ่ะพี่ฝากถือไว้ก่อนครับมันยังเลย นี่ ใช่ มันทำให้รสชาติกาแฟที่เราคุ้นเคยเปลี่ยนไป
อืม
ใช่ใช่อ่ะลองดูลองดู นี่
เออใช่พี่
ใช่ป่ะ
ใช่รู้สึก
ว้าวพี่ครั้งแรกพี่ก็ว้าวครับ
รู้รู้สึกว่า มันนุ่มนุ่มขึ้น
ถูกต้องถูกต้องพี่ก็ไม่ไม่เชื่อเราไม่ได้มาขายเครื่องนี้นะแต่เราจะแบ่งปันเรื่องเรื่ององค์ความรู้กาแฟไม่รู้แล้วคนอาจจะรู้เราอาจจะเพิ่งรู้ก็ได้นะแต่มันมีความมีความรสชาติที่เปลี่ยนไปจริง
อืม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  กินง่ายขึ้นเลยครับ
นะนะมันนุ่มมันมันนุ่มจนแบบรู้สึกเอ้ยมันมันดูดู ดูดูแพงขึ้นดูดูดูแบบ
แค่นี้เองฮะ
ใช่
แค่ผ่านตัวนี้เอง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนะนำหลังไมค์ว่ามันคืออะไร
ได้ครับพี่ได้ครับ
ได้ได้โอเคงั้นประมาณนี้เรื่องราวของดื่มกาแฟแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเราไปดูกันว่า บรรยากาศของที่นี่เนาะเราเห็นร้านกาแฟไปบ้างแล้วเห็นลานเซิร์ฟสเก็ตบ้าง
<laughs> ครับ
เห็นลานกางเต็นท์ไปบ้างแล้วเดี๋ยวไปดูว่าส่วนอื่นๆจะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวเบรกหน้าครับ
ครับ ได้เลยครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
มาเบรกที่สามกับม่อนต๊อบกับน้องต๊อบ
ใช่ครับ
นะครับโอเคแล้วก็บรรยากาศยิ่งอยู่ยิ่งยิ่งดี มันมีด้วยด้วยความที่ location มันเป็น เหมือนเหมือนเหมือนกระทะไหมครับพี่พี่อธิบายยังไงดีเลยที่มันมีภูเขารอบๆช่องลมใช่ครับ
<laughs> อืม เป็นเหมือนช่องลมเล็กๆซะมากกว่าครับเพราะว่าของเราเป็นจะเป็นเนี่ยฮะ
อืม ครับ
ทางที่เขามันจะเป็น ทางลมมาพอดีเลยใช่ฮะ
ทางลมอ๋อโอ้โหถือว่าเป็นเป็น location ที่ดี
<laughs> ไม่ร้อนครับไม่ร้อน
แล้วก็อย่างที่เราเห็นกันข้างข้างหน้าเรานะที่ยืนเนี่ย พื้นที่กว้างขวางมากและที่สำคัญข้างหลังสำหรับใครที่ ที่ยัง เอ่อยังรักชอบในความสะดวกสบายที่เราเรียกว่าแกรม
ครับ
นะก็เป็นข้างหลังแนวคิดข้างหลังนี่เขาเรียกเป็นเป็นอะไรฮะเป็น
เป็นมองโกครับ
มองโก
มันเป็นเต็นท์มองโกคล้ายๆกับเหมือนอินเดียแดงสมัยก่อนฮะ
ครับผมอ่าอ่าเป็นกระโจมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าครับผม
ที่มันเป็นทรงสูงใช่ฮะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่อยากได้
ใช่ฮะ
feel แคมป์แต่ไม่อยากเตรียมอะไรมาเลยก็เป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งฮะ
ครับผม ครับ ห้องน้ำส่วนตัวแต่อยู่ข้างนอกส่วนส่วนอยู่ข้างนอกที่พักนะฮะแต่ว่าอยู่อยู่ในในในบริเวณของเรา
ใช่มีห้องน้ำ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีแอร์
เป็นห้องแอร์นะฮะ
อ่าฮะมีทีวีมี
มีครับ
บรรยากาศก็ take view
ใช่
อ่ะเดินเดินเดินไปเนี่ยก็จะ take view เห็นวิวบรรยากาศที่ที่สวยงามไป
ใช่ครับ
พูดถึงที่เนี่ยฮะถ้าพูดถึงกิจกรรม เอ่อจากเซิร์ฟสเก็ต
ครับ
กิจกรรมอย่างอื่นหรือแหล่งท่องเที่ยวอย่างอื่นที่ที่ต๊อบพอจะสามารถแนะนำได้เพราะเคยเกริ่นว่าหนองรีถือว่าเป็นหมุดหมายหนึ่งของของชลบุรี
ใช่ครับ
ใช่ช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่ามันมีมีอะไรบ้าง
ก็ ตำบลหนองลีนะฮะเดิมทีอ่ะก็จะเป็นวัดซะส่วนใหญ่วัดติดภูเขาอะไรเงี้ยฮะก็พอมาช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวกัน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ครับก็จะเป็นแคมปิ้งบ้างใช่ไหมฮะแล้วก็จะเป็น
อืม
เอ่อ สร้างเป็นเอ่อวัด
ครับผม
ที่มี เอ่ออ่างเก็บน้ำให้อาหารปลาได้ด้วยเนี่ยฮะนี่ไฮืไลท์เลยของที่นี่เลยของหนองลีเลย
ครับผม อ มอ่าฮะอ่า อ่า ทำบุญธรรมชาตินะฮะแล้วก็
ใช่
แล้วก็มันเหมือนมันเหมือนจุดจุดกึ่งหนึ่งที่จะไปอาจจะไปพัทยาบางแสนได้อีกส่วนหนึ่ง
ใช่ครับ
นะหรือว่าถ้าเบื่อทางโน้นแล้วยังไม่รีบกลับเข้ากรุงเทพก็มาแวะที่เราได้
ใช่ครับ
ใช่ใช่แล้วก็โดยโดยบรรยากาศหุบเขาแล้วก็ไม่น่าเชื่อนี่คืออำเภอเมือง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะใช่ใช่ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่ที่น่าสนใจมาก นอกจากห้องพักอย่างนี้แล้วแล้วก็ ข้างหลังก็จะมีห้องพัก
ก็จะเป็นห้องพักที่อาจจะไม่ได้เห็นวิวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับอ่าฮะ
แต่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ
ทางเลือกหนึ่งสำหรับใครอยากอยากแพ้อยากเอ่ออยากอยากแวะอยากพักพักผ่อนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอ่าตรงนั้นไปใช่
ใช่ ใช่ครับ ครับ
มีมีมีราคาอะไรยังไงบ้างคร่าวๆให้พี่ฟังได้ไหมฮะ
ก็ถ้าอย่างเป็นเต็นท์
ครับผม
กระโจมอย่างเงี้ยครับก็คืนละ
กระโจม
หนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ส่วนถ้าเป็นห้องพักธรรมดาข้างหลังนะครับก็จะเป็นคืนละหกร้อยบาทครับ
ครับ อืมก็ทั้งทั้งสองส่วนก็พักสองคนมีอะไรบ้างฮะอาหารเช้ามีอะไรไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้อาหารเช้ายังไม่มีฮะใช่ครับ
ยังไม่มีใช่ไหมฮะใช่ฮะ
ก็จะเป็นค่าที่พักอย่างเดียวเลยใช่ครับ
ครับผมอืม
แล้วก็แนะนำเมนูแนะนำที่สามารถสั่งมากินทาน มาทานทางหน้าเต็นท์ได้ก็คือหมูกระทะครับ
ต้องเป็น อ่าทุกทุกทุกที่หรือว่าเป็นเป็นเป็น
<laughs> ใช่ครับ
signature ของของ camping บ้านเราไปส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่ครับเดี๋ยวคืนนี้พี่นัทอาจจะได้กินด้วย
โอ้โห สุดยอด <laughs> สุดโคตร
<laughs>
ได้ก็และส่วนส่วนลานกลางเต็นท์ล่ะครับ ตรงนี้มี rate มีอะไร
อ่าลานกลางเต็นท์นะครับเราคิดเป็นหัวครับ
มีอะไรบ้าง ครับผม
คือผู้ใหญ่หนึ่งท่านสองร้อยบาทครับแล้วก็เด็กหนึ่งเอ่อความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนหนึ่งร้อยบาทครับ
ครับผม ครับผม หนึ่ง ครับผม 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 อืม
ครับ
ก็ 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 เอ่อ ก็แจ้งความประสงค์มาว่าจะมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่เรากว้างขวางใหญ่โตสบายมากสิ่งอำนวยความสะดวกห้องน้ำกว้างขวางใหญ่โตมากนะฮะทั้งชายหญิงแยกชัดเจน
ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
พื้นที่ไม่อึดอัดมีลานจอดรถมีอะไรส่วนตัวมากนะ
ใช่ครับ
ใช่ โอ้อยู่กันมาสามเบรกแล้วยังไม่ได้ดื่มกาแฟของที่นี่เลยนะงั้นที่ต้อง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 อยู่ต่ออีกสักสัปดาห์หนึ่ง
ได้เลยครับเดี๋ยวต้อง ยินดีเลยครับ <laughs> ครับผม
<laughs> ขออนุญาตไกลๆได้ ได้งั้นงั้นสวัสดีครับครับกับผมนัทนะครับ แล้วก็กับท็อปที่ม่อนท็อปนะฮะก็ได้รู้จักกันมาบางส่วน
ครับผม
มีหลายๆส่วนสองสามส่วนนะที่ที่ต้องต้องรู้จักกันเพิ่มมากขึ้น รู้ถึงแนวคิดรู้ถึงวิธีคิดนะฮะเรื่องของการทำแคมป์กาแฟด้วยเหมือนมามาเจอดีใจมาก
ใช่ครับ
คนรักชอบกาแฟรักเต็นท์เหมือนกันรักแคมปิ้งเหมือนกันนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณมากขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมเดินทางมากับเรานะครับ
<laughs> ครับ
แคมป์วันโซเอาดอลาดพร้าวนะครับ แล้วก็ซันแอนด์สตาร์แล้วก็วินตังเอาดอเพจนะฮะแล้วก็ขอบคุณกระเป๋าแคทนะฮะเราเดินทางท่องเที่ยวกันก็มีเป้มีกระเป๋าเบาๆนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ม่อนต๊อบเอ่ออีกที่สำหรับ week นี้ใครสนใจม่อนต๊อบดูในเพจได้
ก็ตอนนี้สามารถติดต่อได้ทางเพจเป็นหลักนะครับแล้วก็เบอร์โทรครับ
ครับผม
ศูนย์ แปด สอง
อืม
หก เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ห้า ห้า นะครับ
ครับผม
สามารถโทรได้ตลอดเลยนะครับ
ครับ
เอ่อส่วนเรื่องการจองห้องพักอ่ะเอ่อผมรบกวนให้ติดต่อทางเพจจะสะดวกกว่านะครับ
อืม
ครับผม
ครับผมโอเคก็สนใจก็แวะเวียนกันมาได้นะเดี๋ยวเราอยู่กันอีกสัปดาห์หนึ่งแล้วมาคุยกันต่อว่ากับท็อปและกับม่อนต๊อบจะเป็นยังไงนะวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับเราไป
สวัสดีครับ